สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มาอีกแล้วนะคะของมื้อเย็น วันนี้แม่จะให้เอ่อ อ่าข้าวหอมนะคะ ข้าวข้าวหอม นั่งเฉยๆค่ะลูกข้าวหอมนั่งเฉยๆค่ะ นั่งรอค่ะ ต้องรู้จักรอนะคะ เดี๋ยวแม่อาหารให้กินค่ะลูก อ่ารอก่อนค่ะลูก รอก่อนนะคะ หิวหิว อ่ะข้าวหอมไปทางนี้ไปทางนี้ค่ะอึ๊บเออน่ะน่ะน่ะนะ พี่รับเงินต้องรอน้องก่อนนะ มาแบ่งจานเล็กจานน้อยไม่เอาหรอกลูก รู้จักรอ เป็นเด็กดีต้องรู้จักรอนะคะ แม่เลี้ยงแบบนี้เนาะ แม่มีงานเยอะนะลูก รอได้ก็คือรอนะคะ รักน้องต้องดูแลน้อง กินทีหลังน้อง เป็นรุ่นๆไป สมัยก่อนหนูก็กินก่อน เพราะว่าหนูเล็กสุด แต่ตอนนี้หนูโตแล้ว หนูก็ต้องรู้จักรอนะลูก พี่รับเงินอยู่ข้างๆน้องนะคะ ที่แม่พูดเนี่ย เนี่ยค่ะนั่งรอน้องข้างๆ พี่รับเงิน แม่ตั้งกล้องอะค่ะไม่ค่อยดีกลัวจะล้มแผล อ่ะ วันนี้ข้าวนะ วันนี้ของพี่อังเปาไม่รู้จะให้กินอะไรดี ให้กินนิดหน่อย เพราะว่าพี่อังเปารู้สึกจะเบื่อข้าวแล้ว นะคะ แม่ก็เลยจะต้องให้กินไส้กรอกตัวนี้ แม่เอาไส้กรอกมาหรือเปล่าคะ ใครเอาไส้กรอกไปไหนคะลูก อ่างไรหนีแม่สิลูกไส้กรอกอยู่ไหนคะแม่เอาไส้กรอกมาหรือเปล่า เดี๋ยวแม่ไปดูก่อนค่ะใส่แม่ไม่ได้หยิบไส้กรอกมา แม่มาละแม่มาละ แม่หยิบไส้กรอก แม่ใช้ไส้กรอกตัวนี้นะคะ ไส้กรอกตัวนี้ เป็นท็อปปิ้ง นะคะ ลูกลูกอยู่เฉยๆก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่เอาให้นะคะ เดี๋ยวแม่ทำข้าวให้นะคะ ลูกอยู่เฉยๆนะคะ อังไลนั่งเฉยๆค่ะ เอาแม่ทำท็อปปิ้งใส่ก่อนดีกว่าเนาะจะได้น่ากินเนาะไม่งั้นไม่น่ากิน พี่อังเปามานี่สิลูกมามากินข้าวมาลูกมา กินไม่กินก็ต้องกินลูกเอ้ย แม่ให้กินนิดหน่อยก็ยังดีลูกมามาหาแม่จ๋ามาลูกมา มาโอมา พี่อังเปาอย่าทำอย่างนี้กับแม่เลยลูกมา มาเร็วคนเก่งมา อังไรอยู่เฉยๆค่ะ เอาหมูหยอง ใส่หมูหยอง ถ้าอังไหลไม่กินก็คือเรื่องของอังไหลนะคะเพราะว่าแม่เนี่ยสุดๆแล้วนะคะ อังไหลไม่กินก็ต้องกินแกงเทโพที่วัดนะคะ รู้ไหมคะ ถ้าอังไหลไม่กินอังไหลก็ไปกินแกงเทโพที่วัดแม่ก็ช่วยอังไหลไม่ได้ นะคะ ถ้าอยากกินแกงเทโพก็ไม่ต้องกินข้าวบ้าน โอเคไหมคะ อ่ากินนะลูก รับเงิน เก่งมากค่ะอดทนรอน้องแม่รักรับเงินที่สุดนะคะ รู้จักรู้จักรอ แต่น้องนี่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น อยากจะชิมไปหมดทุกสิ่งอย่าง เป็นพี่เขาต้องอดทนค่ะอังไร ต้องอดทนก่อนนะคะน้องแค่ชิมน้องไม่ได้อยากกินมากมายก่ายกองเพราะน้องกินของน้องแล้วน้องแค่อยากชิมว่าเอ๊ะมันเป็นรสชาติแบบไหนนะ มันจะอร่อยหรือเปล่าเอออย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ต้องรู้จักให้น้องรู้ไหมคะลูกเป็นพี่เขาอะ นั่งเฉยๆค่ะอังไร นั่งเฉยๆค่ะแต่แม่ให้ลูกกินนะคะ ค่ะลูกต้องอดทนนะคะสำหรับน้องนะคะ แม่ให้กินไส้กรอกนะคะแต่ว่าแม่ก็ต้องเบะไส้กรอก แม่ใส่ลงไปในข้าวให้อังไหลด้วยเห็นไหมคะอังไหลเห็นยังแม่รักอังไหลแค่ไหนเนี่ยหืม ไม่มีใครมาหรอกลูกพี่อังเปา แม่ก็เนาะ เอฟ ซี รักลูก เอฟ ซี ก็รักลูกเนาะถ้าเห็นลูกก็รักลูก หมดเวลาค่ะลูก เดี๋ยวจะเกิดความเคยตัว อ่ะอ่างไร้คนเก่งกินข้าวลูก กินตรงนี้ อ่ะ พี่เปามาลูกมา มาเร็ว พี่อังเปามาหาแม่ มาหาแม่ครับเร็ว เร็วๆครับ มาทางนี้ลูก มา เร็วมันน่ากินมากเลยนะครับ เร็วครับลูก มา อ่ะแม่ แม่ป้อนให้พี่อังเปานิดนึงมา อ่ะ แม่ป้อนให้พี่อังเปา กินใกล้ๆ อร่อย อร่อยมาก เห็นไหมครับว่ามันอร่อยแค่ไหน แม่สรรหามาสิ่งดีๆให้พี่อังเปาเสมอเลยนะครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่ให้ป้อนอีกคำหนึ่งนะครับ แล้วพี่อังเปาลองชิมดูซิมันอร่อยไหมฝีมือแม่คนเนี้ย อืม ถ้าอร่อยนะชาติหน้ากลับมาอีกนะลูกนะ ชาติหน้ากลับมาอยู่กับแม่อีก เออ เนี่ยเห็นไหมแม่บอกแล้วมันอร่อยมาก เพราะฉะนั้นหนูก็กินดิลูก ชาติหน้ากลับมาอยู่กับแม่อีกนะ กับข้าวอร่อยลูก แม่ไม่มีอะไรดีทำกับข้าวอร่อยก็พอเนาะ ชาติหน้ามาอยู่กับแม่อีกลูก กินนะ รับเงินอร่อยไหม รับเงินอร่อยใช่ไหม พี่ยังเปาก็ชอบคายค่ะ คายหมดอ่ะ คายเลอะเทอะหมด วันนี้สุมหัวกันกินเลยนะคะ รับเงินอิ่มแล้วเหรอลูก อืม รับเงินอิ่มแล้วก็ไปนะลูกนะ กินทีละคน รับทองกินไหมเดี๋ยวแม่เอาให้ แม่ต้องแกะรับแกะให้รับทองอีกห่อหนึ่ง บางทีแกะไปก็ไม่มีใครกิน เมื่อวานนี้ไก่ก็เหลือ กระป๋อง อาหารกระป๋องเปื่อยก็หมดละ อันนี้เดี๋ยวแม่แกะให้พี่รับทองกินหน่อย เดี๋ยวใส่ท็อปปิ้งให้พี่รับทอง เหมือนกันนะคะ แต่คนละรส กินนะลูก น้ำทองกินไหมอร่อย เป่าเต็มกินไหมลูก ฮะ เป่าเต็มไม่ค่อยกินอาหารแบบนี้นะคะ อาหารเม็ดหรืออะไรอย่างเงี้ย เอ้ย อาหารเปียกอะค่ะ เป่าเต็มจะไม่ค่อยกิน เป่าเต็มจะชอบทูน่าที่เป็นชิ้นๆ แต่แม่ก็ไม่ได้ซื้อเนาะ เพราะว่ามัน อาหารนางร้ายมั้งคะ อยากจะกินแต่ของดีๆ พี่เป่าเต็มเนี่ย เขาชอบรสทูน่า ที่เป็นชิ้นๆใหญ่ๆ ให้เป็นชิ้นทูน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกเนโกะ พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของอย่างนี้เขาไม่กิน รับทองก็ไม่กิน เดี๋ยวต้องเอา ท็อปปิ้งโรยให้รับทองเขาหน่อย อังไลคะ หนูอย่าเดินมาตรงนี้ค่ะ อังไลจะมากินของน้องไม่ได้ค่ะ อันนี้ของน้องนะคะ ให้แมวกินบ้าง อ่างแล้วมากินตรงนี้ค่ะ อ่ะ กินของตัวเองไม่อยากอยู่ใกล้พี่อังเปาก็เชิญค่ะลูก อ๋อ เบื่อพี่อังเปาอยู่ใกล้หนูเกินไป เบียด อ๋อ พี่อังเปาเบียดหนู อืม กินตรงนี้ อึ๊บ แม่เอาให้ข้างนอกกินละค่ะ อึ๊บ ยังปอกินหมดไหมครับ ถ้ากินหมดนี่แม่ปลื้มมากเลย น่าจะหมดค่ะ พี่อังเปาชอบท็อปปิ้งตัวนี้ นะคะ แล้วก็ไส้กรอกชอบมาก อังไลนี่กินไส้กรอกเห็นไหมคะ ก็จะเหลือชามข้าวท็อปปิ้ง จะเหลือ ไก่หยองตัวเองนิดหน่อย อืมล้างจานให้แม่เลยเหรอลูก อ่างไร้หน้าก็จะออกมอมๆนะ ดูหน้าอ่างไร้ หน้าก็จะออกมอมๆ <laughs> ให้แม่ถ่ายนิดเดียวเองค่ะ ไม่ให้ถ่าย พี่อังเปาค่อยๆกินนะครับ เดี๋ยวมันหกเลอะเทอะนะครับ มดมันมาตอม ชอบมาก แม่แม่ก็ปลื้มแล้วลูกกินข้าวได้ ถ้าเด็กๆรับรู้ได้นะคะ ว่ามี เอฟ ซี คอยเมตตา เด็กๆก็คงจะมีความสุขนะคะ ถ้าเขารับรู้ได้ว่า อืม ไม่ใช่แค่แม่ที่รักเขานะ มีคนอื่นอีกมากมายที่รักเขานะคะ ดูเขาสนับสนุนเขาช่วยเหลือเขานะคะ เขาคงมีความสุข แม่เองแม่ยังมีความสุขเลยค่ะ แม่คิดว่าเป็นอะไรที่เนี่ยแหละค่ะ คือ คือเขาเรียกว่าความรักที่ไม่ต้องการการตอบแทน ความรักที่มาด้วยหัวใจ ความรักที่มาโดย โดยแทบไม่รู้จักกัน ไม่รู้จักกันเลยอะนะคะ แต่หยิบยื่นสิ่งดีๆให้แม่และเด็กๆ เป็นความรักที่ไม่ต้องการอะไรตอบแทนเลย มันเป็นความรักที่สวยงาม ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ โดยที่ไม่ใช่ความรักของหนุ่มสาว ความรักที่มีต่อแม่ มีต่อลูก พ่อรักลูก ไม่ใช่เลย เป็นความรักโดยมิตรภาพ เป็นความรักที่มันหาได้ไม่มีอีกแล้วในโลกใบนี้นะคะ แม่ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เอ็นดูแม่ เอ็นดูเด็กๆในบ้าน Cat Hero นะคะ แม่อยากให้เด็กๆรับรู้ได้ว่าเขาไม่ได้อยู่แค่แม่นะคะ เขามีคนหลายคนที่รักเขา ลูกเริ่มอ้อนแม่แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่จะต้องทั้งพี่อังเปาทั้งทั้งน้องเนี่ยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ต้องเก็บถ้วยเก็บชามก่อนนะคะ เริ่มอ้อนแล้วเนี่ย อ้อนทุกวันค่ะ เอฟ ซี เริ่มอ้อนเริ่มอะไรแม่ละ น้ำเงิน อ๋อแม่รู้ค่ะลูกว่าหนูรักแม่นะคะ แม่ขอเก็บจานก่อนได้ไหมคะ เริ่มรักแม่ค่ะ รักเหลือเกิน เดี๋ยวแม่เก็บถ้วยเก็บชามก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลางคืนน่าจะมีอีกสักคลิปหนึ่ง ช่วงนี้ขยันทำคลิปนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ